โอ๊ย ไอโฟน สิบห้า มา เครื่องเก่าก็พังเลย ทำไงดีอะทีนี้ มาผ่อน iPhone กับ ufriend ได้เครื่องใช้เลยทันที ไม่ต้องใช้เงินก้อนก็ผ่อนได้ ดาวน์ถูก แถมผ่อนสบาย เริ่มต้นที่ หก เดือน สิบ เดือน สิบสอง เดือน มารับเครื่องได้ทุก สิบหก สาขาทั่วไทย ทำสัญญาใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ใช้บัตรเครดิต ติดบูโรก็ผ่อนได้ วางดาวน์รับเครื่องแล้วยังไม่ต้องผ่อนเดือนนี้ เริ่มผ่อนเดือนหน้าได้เลยค่ะ เครื่องเก่าช้า หน่วง ป่วงไม่ไหว อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่ ทักแชทหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ รับเองง่ายๆ เรามี สิบหก สาขาทั่วไทย ใกล้ที่ไหนเช็คพิกัดได้เลยค่ะ สนใจผ่อน ไอโฟน สิบห้า หรือรุ่นอื่นๆ ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลย